สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะพี่เดือนก็จะพามาดู ลูกไทรนะคะ ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะอ่าดูเหมือนเขาต้นใหญ่มากเลยนะคะแต่จริงๆแล้วเขาเป็นบอนไซแคระนะคะอันนี้คือต้นไทรแคระจริงๆนะคะ นี่ นะคะเขาจะต้นเล็กมากแล้วก็ออกลูกเต็มเลยนะคะนี่ค่ะ ออกลูกเต็มเลย ที่เมื่อกี้พี่เดือนเห็นเนี่ยก็คือมีนกมีนกจริงๆเลยนะคะลงมากินลูกไทรเพราะว่าเขาออกลูกเยอะมากเลย ลูกไทรแบบเหมือนต้นไทรต้นใหญ่ๆเลยนะคะ ออกลูกสวยเชียวแล้วก็นกก็จะลงมากินกัน นี่ค่ะ แล้วลูกเขาก็ดูสวยนะคะใหญ่ใหญ่อยู่พอสมควรนะคะนี่ค่ะ ใหญ่พอสมควรนะคะ ไม่รู้ว่าคนกินได้หรือเปล่าเนาะเพราะพี่เดือนก็ไม่เคยกินลูกไทร <laughs> ถ้าทุกคนจำได้นะคะคลิปเก่าที่เดือนเคยทำเกี่ยวกับอ่า บอนไซแคะต้นไทรแคะหรือว่าอ่าต้นโพแคะที่พี่เดือนเคยทำไปเนาะ นี่ค่ะตอนนี้มันออกลูกแล้วตอนนั้นยังไม่ออกลูกนะคะแต่ตอนนี้เขาออกลูกแล้วออกลูกเต็มเลย แล้วรู้สึกว่าเขาก็จะงามมากเลยนะคะหน้านี้ นี่ค่ะออกลูก เหมือนต้นไทรต้นโตๆต้นใหญ่ๆที่เราเคยเห็นนะคะ เหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะเพียงแต่ว่าเขาแคระนะคะ เขาเนี่ยค่ะต้นแค่นี้เองนะคะ อันนี้พี่เดือนทายมาให้ทุกคนดูเพื่อเป็น กระตุ้นแรงบันดาลใจอีกครั้งหนึ่งนะคะในการทำเผื่อทุกใครทุกคนอยากทำบ้างนะคะ ถ้ายังไงพี่เดือนฝากคลิปนี้ด้วยนะคะเป็นคลิปสั้นๆสวัสดีค่ะ